แม่จ๋าต้นไผ่แซ่บแซ่บถุงเงินมากินต้นไผ่จ้า ถุงเงินเธอกินอีหยัง เธอมากินต้นไผ่ติสันคือบ่ชอบกิน สำลีบ่เห็นจะชอบกินเลยใส่ดมมันกันน่ะโอ้ยมากับต้นไม้นั่นล่ะ พี่สำลีอย่ามาแย่งถุงเงินกิน เบิ่งน้ำก็บ่ได้เนาะ ภาษาดมไม่ซื่อก็บ่ได้แม่เบิ่งดูน้องถุงเงินบ่ให้สำลีดม บ่ให้เอื้อยกินน้ำขี้หวงเนาะ น้องถุงเงินนี่ ยำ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 พี่สำลีนี่ยังมาหยาดน้องกินน้องกำลังชอบกินอยู่นี่ โอ้ยขี้หวงหลายก็บ่กินน้ำก็ได้ดอก ภาษาต้นไผ่ซื่อๆบ่กินก็ได้ตัว กินโลด ยำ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 พี่จำนะ จมเป็นเนาะเป็นเอต้องเสียสละให้น้อง หูบ่ ว้าวยำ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  จับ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  ยำยำยำเป็นยาระบายโอ้ยมันกะสิแซ่บโพดดอกถุงเงิน เอ้ยบ่เห็นสิมักกินเลยภาษาต้นไผ่ บ่อยากกินน้ำปานนั่นดอก ดมดมน้ำซื่อๆนี่ล่ะบ่อยากกินดอกให้กินโลดอีหลากินโลด พี่สามบ่กินน้ำดอกใส่บังซิมมันกันนะโอ้ยมันกะสับภาษาใบไม้เนาะแม่เนาะ